ไปนะครับพูดถึงเรื่องโคแล้วก็มาเรื่องของกินของสัตว์เลี้ยงกันต่อ
ครับ อ่า
ในเรื่องของประกันรายได้ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับซึ่งทางครม.ก็เห็นชอบหลักการนะครับประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ปี
ครับ
65/66 ครับแล้วก็จะมีมาตรการคู่ขนานไปด้วยกันนะครับก็คือในเรื่องของโครงการสินเชื่อเพื่อรวบรวมข้าวโพดเลี้ยงสัตว์และสร้างมูลค่าเพิ่มโดยสถาบันเกษตรกร ปี 65/66 เหมือนกัน
ครับ
โดยกระทรวงพาณิชย์ครับคงหลักการและเงื่อนไขเดิมเลยนะครับเงื่อนไขเดิมคือประกันราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ณความชื้นร้อยละ 14.5 เนี่ยในราคา 8.5 บาทต่อกิโลกรัม
ครับ
ครัวเรือนหนึ่งก็ไม่เกิน 30 ไร่แล้วก็ไม่ซ้ำแปลงด้วย
ครับ
นะครับ ก็ระยะเวลาโครงการตั้งแต่ 1 พฤศจิกายน 65 ไปจนถึงนู่นครับ 30 เมษายน 67 แล้วก็มีระยะเวลาการจ่ายเงินรวม 12 งวดนะเริ่มก็คือ 20 พฤศจิกายน 65 ถึงเริ่มจ่ายนะครับแล้วก็โครงการนี้นะครับ เขาบอกว่า ในช่วงเดือน พฤศจิกายนนะครับ 65 ถึง มีนาคม 66 ที่ผ่านมาเนี่ยข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เนี่ยถือว่าราคาสูงนะ
อืม
ขึ้นมาที่ประมาณ 11-12 บาทต่อกิโลกรัม
ครับ
นะครับประกันราคาอยู่ที่8ไง
อืม
นะครับเงินตรงนั้นก็เลยยังไม่ได้ใช้อะไรมาก
ไม่ต้องจ่าย ครับเพราะว่าเกษตรกร
นะครับเพราะว่าราคามันดี
มีกำไรอยู่แล้ว
ใช่ครับ แต่อย่างไรก็ตามครับอย่างที่บอกนะถึงแม้ว่าจะไม่มีการจ่ายเงินชดเชยตรงนั้นไปเพราะว่าประกันราคาไว้ที่8
อืม
บาทใช่ไหม
ครับ
เขาก็เอาไอ้เงินตรงนั้นมาผันเป็นต้นทุนให้เกษตรกรกู้เพื่อที่จะไปต่อยอดทำอีก
อืม อ๋อเป็นสินเชื่อ
ไปเป็นสินเชื่อไป
โอ้ยอดเยี่ยมเลยนะครับ
นะครับผมแล้วก็ดอกเบี้ยก็จ่ายแค่อัตรา1% ต่อปี
โอ้โหถูกมาก
นะ อ่ะครับก็ใครสนใจก็ติดต่อได้ที่ธกส.นะครับเพื่อที่จะรวบรวมข้าวโพดเลี้ยงสัตว์และสร้างมูลค่าเพิ่มนะครับในการทำข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เนี่ยแหละครับ
ครับก็คือทั้งประกันรายได้ไม่ให้ขาดทุนแล้วก็ช่วยในเรื่องของสินเชื่อ
ครับ อือฮึ ใช่
สำหรับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ทั่วประเทศนะครับ
ครับผม อ่ะ